อ่ะสวัสดีครับผมมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงเกมเก่าเจ้าคุณปู่นะครับผมจากช่อง YouTube เจปังเจแปนครับ วันนี้จะมาเล่น Ranma Fighting ภาคสองนะ อันนี้คือเครื่อง Super Famicom เกม Ranma ภาค Fighting เนี่ยมีทั้งหมดสามภาคก็คือภาคแรกภาพมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับผมระบบก็แปลกๆ อันนี้คือที่เราเล่นอยู่คือภาคสองครับผมและจริงๆมีอีกภาคหนึ่งคือภาคสามภาคสามนี่ก็คือใช้แข่งกันในงานแข่ง Fighting รายการใหญ่ของญี่ปุ่นนะ อี วี โอ สองพันยี่สิบ ที่เพิ่งผ่านไปนี่เองเล่นภาคสามนะแต่นี่ภาคสอง <laughs> เกมนี้จะแปลกกว่าเกม fighting อื่นๆนิดนึงคือปกติเนี่ยเกม fighting Street Fighter เนี่ยก็จะรูดซ้ายรูดขวาเอานะครับแต่เกมนี้ใช้ระบบกดค้าง กับกด บี วาย พร้อมกันก็จะขึ้นท่าเอาละลองมาเล่นกันดูดีกว่าครับตอนนี้เราเล่นเนื้อเรื่องนะฮะ เนื้อเรื่องก็เป็นการประลองยุทธแล้วก็จะได้รางวัลจากไอ้ครูใหญ่นี่แหละ <laughs> อันนี้คือครูใหญ่ของโรงเรียน Ranma อยู่นะเราอ่านผมไม่บรรยายแล้วกัน เราก็จะเล่น Ranma หญิงกันครับผมเพราะเป็นตัวที่ผมใช้บ่อยสุดจริงๆ Ranma ชายกับ Ranma หญิงไม่ต่างกันนะปล่อยท่าออกเหมือนกันวิธีการปล่อยท่าเหมือนกันหมดแต่จะเล่นผู้ชายทำไมก็ต้องเล่นผู้หญิงถูกไหมอ่าตัวแรกโกเซนคุงินะเพื่อนร่วมชั้นเรา ไอตัวนี้โผล่ออกมาบ่อยๆแต่ก็ไม่บ่อยเท่าตัวละครหลักนะ <laughs> เรียกว่าตัวละครรองดีกว่าเว้ยตัวนี้ง่ายครับผมเข้าไปต่อยเตะสบายไม่ต้องคิดมาก อืมเพราะท่ามันออกช้าครับเนี่ย ตัวนี้เจอเล่นกับคนกับคนตัวนี้ เนื่องจากระยะมันกินมันท่าประชิดมันกินระยะไกลพอควร คนใช้เป็นก็จะเก่งเลยแต่คอมใช้ไม่เก่ง <laughs> นี่เห็นไหมฮะมันมีท่าสวนด้วยแต่กี้เราไม่เห็นนะฮะ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะท่ามันเหมือนจะสั้นจริงๆมันกินระยะมากเลยนะ <laughs> แต่พอคอมใช้ไม่ค่อยเก่งคอมใช้สไตล์นี้ไม่เก่ง นะฮะเข้าไปต่อยเตะต่อยเตะเดี๋ยวก็ชนะฮะไม่ต้องคิดมากเลยนี่ฮะปล่อยท่าเนี่ยสังเกตว่าผมกดค้างนะฮะตะกี้นี้ ท่านี้กด บี วาย พร้อมกันครับผม ท่ามังกรพังอาจ แล้วก็ Ranma จะมีท่าหนึ่งคือหมัดชิงเกาลัดที่เป็นหมัดรัวนะครับกดชกรัวๆชกรัวนี่กะจังหวะยากอยู่อ่าพ่อของ Ranma ครับโอโตเมเกนมะเกียรติ <laughs> คือตัวมันใหญ่นะแล้วก็ระยะจับพุ่มมันไกลผมไม่ค่อยชอบแล้วก็ ระยะสวนมันก็กวนจังหวะมันกวนๆนะมันเหมือนมันกิน hitbox เยอะอ่ะอืม นี่เห็นผมนี่เข้าไปชกที่ผมกลัวแล้วเนี่ย เออโชคดีนี่คือหมัดชิงเกาลัดฮะกดชกรัวๆจังหวะกะยากหน่อย อันนี้โชคดีนะครับปกติโดนสวนแล้ว <laughs> มันอยู่เฉยๆโชคดีมาก นี่ฮะ โอ้นี่ฮะ ถ้ากดรัวๆมันก็ออกมันก็ออกมันไม่ออกมันก็กดชกอยู่งั้นแหละ <laughs> เนี่ยมันบุกมาโคตรเกลียดเลยเดี๋ยวจะโดนทุ่มเนี่ย เห็นไหมฮะผมปล่อยพลังแต่มันก็สวนเตะสวนมาได้ เนี่ยเนี่ยผมพยายามกดไม่ติด <laughs> แต่ก็ดีได้ชกฟรีสองสามทีนี่จังหวะผิดโดนเลยอืม เนี่ยหนีเลย <laughs> อืมปิดไม่ลง ปล่อยท่าไปติดเป็นเตะซะงั้นเรียบร้อยเลยนี่ผมจะทุ่มผมโดนมันทุ่มเองนะเนี่ย อืม อืมโดนสวนไม่คุ้มโอ้ยนี่จะแพ้โชว์ไหมเนี่ยนี่ผมแพ้ผมเลิกเลยนะผม <laughs> อืมเนี่ยโอ้โหเนี่ยมีท่าก็พุ่งมาด้วยท่านี้ไม่ค่อยเห็นใช้ อืมกระโดดเตะโดนสวนกระโดดเตะโดนสวนปล่อยท่าก็ได้วะโดนทุ่มไหมเนี่ย โชคดีครับผมกระโดดข้ามมาพ้นกระโดดไม่พ้นนี่โดนทุ่มเลย อืมโอ้ชาร์จ เห็นผมเดินไปเดินมานี่คือชาร์จนะครับผมเพราะมันต้องกดท่ากดชกค้าง แล้วก็กดปล่อย ตะกี้โชคดี <laughs> มันก็ต้องเสี่ยงฮะการป้องกันที่ดีสุดคือการบุกเออไอตัวนี้เจ้าพนันเจ้าคิง โผล่มาในเรื่องสองสามครั้งเองฮะแต่โผล่มาทีไรฮาทุกครั้ง มายึดบ้านอากาเนะเป็นบ่อน <laughs> เกลียดมากครับตัวนี้คือถ้าระยะใกล้ก็ออกเร็วเนี่ยท่าตะกี้เนี่ยถ้าระยะใกล้ก็ออกเร็วแถมมีท่ายิงพลังอีกต่างหากเนี่ยท่ายิงพลังไกล Ranma ยังไม่มีเลยเนี่ย เกลียดมาก ถ้าระยะใกล้ก็มีท่าระยะไกลก็มี เนี่ย ต้องใจเย็น นะฮะเข้าไปยิงอย่างเงี้ยครับผมเอาจังหวะที่อยู่ระยะกลางๆเนี่ยเข้าไปใกล้ๆเจอท่าสวนทันที อุ้ย จะแพ้เอาแล้วเนี่ย เอาไงดีวะเออโอเคปล่อยโดน อืมกระโดดเตะโอ้โดนไว้เอาละลุยอ่าถ้า หมัดรัวติดเขายังชั่ว <laughs> อ่ะยกที่สอง อืมเนี่ยไม่กล้าเข้าใกล้มันเนี่ยเข้าไปช้ากว่าโดนทันทีกระโดดไปอีกโอเคใช้เท้ายาวๆนะครับผมเขี่ย <laughs> เนี่ยกระโดดเข้าไปเข้าทางในเกียดเกียด อืมกดชาร์จพลัง อ่ะเนี่ยโดนพอดีเป๊ะ อย่างน้อยเท้ายาวๆก็โดนวะ <laughs> กระโดดเตะโดนนั่นแหละ หลักๆผมเพิ่งกระโดดเตะนะ <laughs> เพราะเท้ามันยาว เรียบร้อยชนะแล้วโอ้โชคดีกดทุ่มติด ผ่านตัวยากไปอีกตัวฮะ เจอกับมูสมูซูหรือมูสน่าจะมูสนะ <laughs> ตัวนี้เก่งระยะกลางครับผมเวลาเจอกับคนเก่งทีเดียวแต่ว่าคอม อืมประมาทไม่ได้แล้วคือถ้าเจอก็ต้องไปใกล้กว่าไกลเลยครับผมเนี่ยมูสเล่นถ้าเกิด Ranma ไม่มีท่าระยะไกลก็เล่นใกล้อย่างเดียว แต่อย่าไปอยู่ระยะกลางครับผมโดนมูสอัดเอาอัดเอาแน่นอนนี่ อันนี้โชคดีครับผมที่เข้าใกล้แล้วมันไม่ปล่อยท่า หวังว่ายกสองก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยผมก็กลัวดูระยะมันอยู่น่าจะได้กระโดดเข้าไปอยู่ระยะใกล้เนี่ยอยู่ระยะกลางนี่โดนทันทีเลย อืม โดนไหมโอ้ดีนะมันไม่ปล่อยท่าเนี่ยฮะมันจะมีท่าระยะกลางเยอะเจ้ามูส อืมกดชาร์จท่า เนี่ยฮะผมระยะไม่ถึง อ่าสวนกันน่าจะคุ้มกว่า เผลอก็โดนท่าระยะกลางทันที ผมปล่อยท่าไม่ติดฮะปล่อยท่าวืด <laughs> อ่าบอกจะโดนก็โดนง่ายๆโอเค ตัวต่อไป อุจังอุเคียวนะเพื่อนสมัยเด็กอีกคนของรันม่า ตัวนี้โคตรเกลียดเลยครับเนี่ยครับผมโดนทักทายไปละคือถ้าตีธรรมดามันกินระยะมาก และมีท่าปล่อยพลังแบบยาวสุดฉากด้วย ถ้าส่วนก็ดีอูเคียวนี่เวลาเจอเป็นคนนี่เกลียดเกลียดแต่คอมใช้เก่งมากครับตัวนี้เนี่ยครับผมกระโดดเตะแล้วโดน ตะหลิวฟาดเด็กตะหลิวใช่ไหมไว้แซะโอโคโนมิยากินะในเรื่อง เอออีกเรื่องนึงที่ผมชอบเกมนี้มากเลยคือเพลงประกอบครับเนี่ยเพลงจะเป็นเพลงใครเคยดูอนิเมะเนี่ย เพลงก็จะเป็นราวๆนี้แหละเพลงจะมีกลิ่นจีนๆหน่อยแล้วก็เป็นแนวแนวสนุกสนุก อู้ ตะกี้ผมกระโดดเตะไม่คิดอะไรนะดันโดน <laughs> พูดเรื่องเห็นเพลงก็คิดไม่ได้อ่ะตั้งใจเล่นดี นี่ผมก็ยังกลัวอุเคียวอยู่เนี่ยไม่กล้าไปอยู่ระยะเลยเนี่ยกระโดดเตะต้องพึ่งกระโดดเตะเยอะๆครับผม แต่ไม่ได้นะประมาทก็โดนสวน เนี่ยครับผมระยะโอ้โหดูดิครับผมเดินเข้าไปชนระยะมันเองโอ้โหแป๊บเดียวเท่ากันละ ปล่อยท่าได้ไหมเนี่ยปล่อยท่าทันไหมเนี่ยโอเคปล่อยท่าทัน กดชาร์จท่าครับผมเนี่ยเดินไปเดินมาอย่างนี้คือชาร์จท่าครับผมแล้วก็ปล่อยเออนั่นแหละผมจะโดนก็โดนง่ายๆเว้ย อืม ผมไม่ตั้งใจกระโดดข้ามนะเมื่อกี้เนี่ย โอ้ปล่อย ปล่อย ระเบิดเครื่องเทศ เนี่ยผมไปอยู่ติดมุมไม่ชอบเลยนี่ผมพยายามออกจากมุมนะฮะโดนสวนมาโดนเออโชคดี จบได้ <laughs> ลาก่อนอุจัง เทนโดอาคาเนะนางเอกของเรื่องหรือคน หรือชอบคนอื่นกันมากกว่า <laughs> ผมไม่รู้ไอ้อาคาเนะง่ายครับผม คือถ้ามันมีระยะประชิดอย่างเดียวมันไม่มีท่าปล่อยพลังอาคาเนะเนี่ยครับผมมีโชริวเคนง่ายๆอย่างเงี้ยแหละ เล่นมีคล้ายๆโกซึนคุงิครับผมเราเล่นไม่ต้องคิดมาก มันสวนอะไรมากไม่ค่อยได้ <laughs> ปล่อยพลัง <laughs> วืดกัน ปากบอกง่ายนะแพ้ขึ้นมาหน้าแตกเลย <laughs> โอ้แต่เพลงของอาคาเนะนี่เพลงด่านอาคาเนะนี่จริงจังดีนะไม่ไม่ค่อยออกแนวสนุกสนานนะญี่ปุ่นมาเชียร์ <laughs> แต่ผมคิดว่าผมจะกระโดดเข้าไปมั้งโชริวเคนใส่เนี่ย <laughs> เนี่ยทีพอพอผมกระโดดเข้าไปจริงๆดันไม่ใช้ เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยยกนี้มา aggressive ดีเว้ยอากาเนะ เนี่ยมาเว้ยเฮ้ยประมาทไปว่าวะกู <laughs> โอเค นี่ฮะพึ่งเนี่ยกระโดดเตะสกัดขากระโดดเตะสกัดขาใช้มังกรผงาดเนี่ยฮะ ถ้าเกิดเราเร็วกว่าใช้ combo นี้โอเคแต่ถ้าเราช้ากว่านี่โดนสวน เลี้ยวกะจอมหลงทาง ตัวนี้เนี่ย เล่นกับคนเกลียดมากเดียวกะเก่งมากๆครับเป็นตัวละครที่เก่งตัวหนึ่งในเกมแต่คอมใช้ไม่เก่งไม่เข้าใจ คือเดียวกะก็มีท่าปล่อยพลังสุดจอนะเป็นท่าปลา ผ้าคาดหัว เออแล้วท่าเนี่ยครับผมกระโดดเตะจริงๆเตะระยะยาวเตะออกเร็วด้วยแต่กลับใช้ไม่เป็นนะคอมเนี่ยฮะจะมีท่าปลาผ้าคาดหัวปลาสุดจอเลยแต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ สวนชนะ แต่จริงเตะต่อยเรียวกะกินระยะดีมากครับแต่คอมใช้ไม่เก่ง สังเกตว่าคอมจะใช้ตัวเร็วๆเก่งครับผมตัวสวน แหมบอก แบบเรียกว่าตัวสวนเร็วดีกว่าพวกเกนมาพวกพ่อรันม่าครับผมพวกอุเคียวแล้วจะมีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเจอคือจมปูอย่างคิงตะกี้เนี่ยครับผมที่เขากระโดดเข้ามาสวนอย่างเงี้ยฮะ คอมจะใช้ตัวพวกนี้เก่งแต่พอเนี่ยพอเป็นตัวคล้ายๆริวเคนอย่างเงี้ยคอมกลับใช้ไม่เก่งนะ เนี่ย เนี่ยครับผมดูท่าสกัดขานั่นคือท่าสกัดขาธรรมดานะกินระยะยาวมากและไม่ช้านะแต่คอมไม่ค่อยใช้เนี่ยเข้ามาโดน ผมอยู่เรื่อย ก็เป็นตัวที่เจอคอมง่ายๆแต่แนะนำให้ไปใช้กันดูนะฮะนั่นไงพูดปุ๊บมาปั๊บเลยจมปูเกลียดมากครับ จะเจอตอนช้าตอนเริ่มหรือตอนท้ายๆนี่ก็เกลียดแล้วมาเจอตอนท้ายนี่อื้อหือเนี่ยครับเร็วมากคนเดินมาจับทุ่มอย่างนี้เลย โอ้ พูด พากไปเยอะเจอไปครึ่งหลอดแล้วจะรอดไหมเนี่ยโอ้ยกระโดดเตะโดนเว้ยเอาละดูดิกว่าจะติด ไม่ติดเว้ยผมกดชกจะใช้ท่าบัตรเกาลัดไม่ติดเนี่ยแต่ทีนี้มาติดโดนเตะสวนโอ้ดีนะเข้ามาโดนเองกระโดด โดนสวน โดนโอ้ยเกือบแพ้ <laughs> ถ้าหากินฮะกระโดดเตะอ่ะมาต่อ อืม นี่เห็นไหมมีกระโดดแล้วก็นี่ฮะมีกระโดดแล้วย้อนกลับมาโคตรเกลียดเลย โอ้โหโดนสวนง่ายๆเลยเว้ยครึ่งหลอดอีกละ งานหนักอีกแล้วผมกระโดดเตะโดนเออผมจะใช้หมัดเกาลัดไม่โดนโดนสวนอีกไม่ได้ดีขึ้นเลยโอ้ไอ้รอบนี้โดนกระโดดเตะโดนหลายครั้งเว้ยโอเคติดมุมแล้ว จริงๆผมกะให้มันเดินมาด้วยแล้วผมปล่อยพลังโดนนะเนี่ยนี่ไม่ยอมเดินตามกระโดดตามอย่างเดียวเลยเอาละปล่อยหน้าด้านๆนี้แหละอ้าวโดนด้วยเว้ยโดน อุ้ยเกือบแพ้ ยังเหลืออีกไหมเนี่ย โอเค ถึงหัวหน้าใหญ่แล้วครับ เดาออกกันหรือเปล่า หัวหน้าใหญ่เป็นใครเอ่ย เป็นตัวละคร เป็นตัวละครที่โผล่เลยช่วงกลางเรื่องแล้วครับ ถุงน่องทาโร่ แพนสึทาโร่นะ ถุงน่องทาโร่เป็นชื่อในมิตรไมตรีที่ผมอ่านนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าของสยามอินเตอร์มันใช้ชื่อว่าอะไรนะ ติดปากถุงน่องทาโร่มากกว่า เก่งครับตัวนี้ เนี่ยฮะผมนั่นเลยอ่ะ ไม่กล้าเข้าเลยอ่ะ บทจะโดนก็โดนง่ายๆนะ จริงๆมันสวนได้นะ มันใช้ผ้าสวนเร็วเลยแหละ เนี่ยฮะ กระโดดเตะปึ๊บ เนี่ยโดนสองรอบเลย ใช้สูตรกระโดดเตะไม่ได้ <coughs> กระโดดสองชั้นจะเข้าไปทุ่มโดนทุ่มเองเว้ย เออ นั่นแหละ ใช้กระโดดเตะง่ายๆอ่ะทีอย่างงี้โดนง่ายๆเว้ย เนี่ยครับผมเนี่ยผม ผ้าผ้าสีแดงฮะ จริงๆมันคือชกนั่นแหละ แต่จริงๆมันตัวนี้มันเลือกไม่ได้ มันเป็นหัวหน้าใหญ่ ผมไม่รู้มันปล่อยเป็นท่าหรือมันเป็นต่อยธรรมดา แต่ดูแล้วเหมือนต่อยธรรมดานะ ปล่อย โอ้สวนนี้คุ้มเว้ย <laughs> ผมก็รอมันเดินมาอยู่นะ <laughs> ขามันยาวมากเลยอะ ปล่อย โดน โอเค กระโดดเตะกันได้ เอาละ ปล่อย โอ้ย ตะกี้นี้ผมสะดุดนิดนึงครับ มันเดินเข้ามาผมเลยไม่ได้ปล่อยท่ากลัวโดนสวน เออ แต่งี้คุ้ม มันมาโดนเอง ใจเย็น ยังนำอยู่เยอะ กระโดดเตะโดน เรียบร้อย ถ้าเป็นหัวหน้าใหญ่ครับ แต่เรื่องนี้คือรันม่าฮะ มีร่างโดนน้ำอีกหนึ่งร่าง อันนี้มันตัวอะไรกระทิงคือมีปีก <laughs> โอ้ตัวนี้เร็วครับ เห็นใหญ่ๆอย่างนี้เร็วมาก กลัวเหมือนกัน อ่ะปล่อย เออโดน เนี่ยโดนก็โดนง่ายๆ อ่ะ โห นี่มันรอจังหวะเราปล่อยท่าอยู่เนี่ย กระโดดได้ไหมเนี่ย อืม ไม่กล้ากระโดดครับ เลยปล่อยธรรมดาโดนมันสวน โอเค กระโดดเตะ นั่นแหละ หมัดเกาลัด อืม กันได้ อืม ดีนะกันทัน อ่ะ ต่อยสองสามที อ่า อืม โอเค เอามาโดนง่ายๆอย่างนี้แหละ จบไปยก อีกยกเดียวก็จบแล้ว แต่ถ้าแพ้ผมไม่เล่นต่อแล้วนะ <laughs> ถือว่าถึงหัวหน้าใหญ่ละ อืม ดูดิ โอเคบนก็โดนง่ายๆอย่างนี้แหละ อืม ผมจะต่อยท่าโดนขวิดก่อน เอาละหมัดเกาลัด ถึงสูตรเดิมครับ เอาละเดินเข้ามาต่อยท่า โอเค โดนง่ายๆแล้วดี อืม ผมจะโดดเตะ มันกระโดดหนี เอาละได้ต่อย อืม ผมกดต่อยค้างไว้พอดี มันเลยปล่อยพลัง อุ้ย โดน อืม ตายแล้ว อุ้ย เตะทัน อืม อุ้ย ตายเว้ย อุ้ย โอ้โห วืด นึกว่าแพ้แล้วยกนี้ ดีนะมันไม่ต่อย แล้วก็จบแล้วจ้า นี่คือรันม่าไฟติ้งภาคสองนะ อย่าไปหวังเลยในเรื่องมากครับผมก็ เป็นเกมที่สนุกครับผมปล่อยใครที่ไม่ชอบ fighting แบบที่ต้องมานั่งถูกันน่าจะชอบกัน แต่เกมนี้แปลกอย่างหนึ่งนะ กระโดดกว่ากดขึ้นนะ เกมนี้กด B เป็นกระโดดนะ มีมีปุ่มต่อยปุ่มเตะแล้วมีปุ่มกระโดดลืมบอกไป <laughs> ไม่ใช่ไปเล่นการกระโดดยังไงวะ หาปุ่มกระโดดไม่เจอ ไม่ใช่กดขึ้นนะกด B นะ โอเค ก็นี่ก็คือ Ranma Fighting ภาคสองนะครับ ถ้ายังอยากจะมีเกมจากการ์ตูนเก่าๆ หรือเกมเก่าๆ ก็ได้ไม่จำเป็นต้องจากการ์ตูนก็ได้อยากให้เล่นเกมไหนก็คอมเมนต์กันมานะครับ คราวหน้าจะเป็นเกมอะไรเดี๋ยวว่ากันอีกทีสำหรับวันนี้สำหรับเกมเก่าเจ้าคุณปู่คลิปนี้ ขอจบกันไปแค่นี้ครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ